สวัสดีครับ ก็พบกับช่องพังอันดาพลายนพเก้าครับ นี่น้องชายก็ได้เล่นขี้โคลนครับ ถูต้นไม้ อย่างสบายใจครับ นี่แหละครับ ธรรมชาติของช้าง เล่นอย่างสบายใจเลยครับ ก็ได้กินต้นกล้วยนะครับ พลายนพเก้าจะชอบมากครับต้นกล้วย กินยาเล็ดเลยครับอ้วนท้วมสมบูรณ์ดีครับ นี่ก็เป็นวันเกิดของนพเก้า 10 ปีบริบูรณ์ครับผม 6 มกราคม อากาศก็จะร้อนหน่อยครับอยู่นี่ เราเลยหามาผูกใกล้ๆแหล่งน้ำโบโคลนครับ เพื่อที่จะให้เขาเล่น เขาจะได้เย็นตัวสบายใจ โอ้นานๆจะได้ออกมาผูกทีครับ พลายนพเก้าของเรา ดูครับ กินอย่างเดียวเลย อร่อยไหมนพเก้า นี่อย่ามองอย่างนั้นสิ โอ้โห ทำอย่างคนไม่รู้จักกันนะเนี่ย <laughs> โอ้โห ครับอาการนี้ก็จะไม่เป็นไรครับ เป็นธรรมชาติของเขาครับ เดี๋ยวถูต้นไม้เดี๋ยวก็ไปเล่นโคลนครับ ตัวถอยเป็นไปถอย ถอยถอย ถอยเล่นคนแล้ว ถอยถอย โอ้ยังคันอยู่ครับ ปกติถ้าอยู่บ้านนี้ได้งากระเด็นแล้วนะครับนี่ เพราะว่าอยู่บ้านนี้เขาจะเล่นงาใหญ่เลย แต่อยู่นี่แปลกไม่เล่น สงสัยจะหวงงาแล้วมั้ง ไม่เคยใหญ่ไม่เคยยาวกว่าเขาสักทีเลย ไปไปเฮ้ย เฮ้ย เดินหน้าเฮ้ย เฮ้ยเดินหน้าเฮ้ย เดินหน้าเฮ้ย ไปเฮ้ย เดินหน้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปเฮ้ย เดินหน้าเฮ้ย ไปเฮ้ย ไปเฮ้ย โอ้หักต้นกระถินเขาแล้ว เฮ้ย สงสัยจะได้ยินเสียงไดมอนด์ ไปเลยไปเล่นโคลนเร็ว นี่ครับหลังเต็มเลยอ้วน